ใช่เพราะออนก็โดนไป6เหมือนกัน
คอนโดนไป6เหมือนกันก็6ตัวนี้ก็น่าจะเป็น6ตัวของมัน
<laughs> เป็นไปได้ แวะเวียนมาหานะหิวเมื่อไหร่ก็หาออน
ออนเวล15นะตี item ได้2คนนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ตีให้เวก้าเหมือนจะอาจจะยังไม่เดินผ่าน
ครับผม
เดี๋ยวรอดูมันจะ ใช่มันจะตามที่17ก็คือ17จะตีได้ครบทุกคนแหละ
มันเนี่ย แต่เนี่ยออน ถ้าตีไอเทมนี่มันไม่เปิดโรงครัวเหรอวะ ร่างเนี้ย ดูยังไงก็เปิดโรงทานแน่นอน
แต่ตอนเคาะนี่มันใช้อะไรเคาะไม่แน่ใจนะ
ผมว่าน่า
ผมไม่ได้เคยสังเกตเหมือนกัน
ไม่ปังตอก็ไอ อะไรนะที่รีดขนมปังอ่ะ อาจจะเป็นแบบก็คือนั้นไม่น่าใช้ค้อนดูยังไงไม่น่าใช้ค้อน
ตอนนี้เคาะมาแล้วเคาะให้ใครมานั่นเหมือนจะเคาะให้สิเฉาไป
เอ้ยโอ้โหมาถึงตรงนี้เลยเนี่ย
คือเลเน็กก็ดันเวก้าขึ้นนะเวก้าเคมินเนี่ยนไม่ทันเลเน็กนะครับ
เฮ้ยแล้วเคิร์กครับอยู่หน้าสุดครับและวางบอลครับอ้อมตรงนี้แล้วครับสำหรับซินเทียครับเลนที่เคิร์กโดนไปครึ่งหลอดครับแล้วโดน
มาอ้อมา
burst damage แรงมากครับตายไปก่อนแล้วสำหรับเคิร์กและข้างหน้ามารถไฟมงครับ
รถไฟ
knock up ไป3แบบเล็กๆครับในขณะที่ด้านหลังครับซินนี้โอ้โห skill มาใส่ครับโอ้โหดูครับเสียอิคารับไปก็จริงแต่
โอ้โหย พลังอาเคน
damage ยังอยู่ครับ
คือเคิร์สบอกไม่กดแฟลชด้วยซ้ำมอบเลยอ่ะเขาเดินอ้อมมาแบบนั้นแบบคือเลเน็กนี่ง้างมาจากเลนล่างนะเมื่อกี้นี่กด ulti เดินแล้วตันแบบลงแหล่งตันของเลเน็กตันที่มีเกตมันทำลายโล่เมื่อกี้ก็เลยหายไปหมดเลยแล้ว2คนสุดท้ายที่อยู่ของทีม SPG น่าจะไม่สามารถต่อต้านการตีบาลนาชอนี้ได้บาลอนน่าจะเป็นของทีมเปเกิลไปนะครับเวฟกลางน่าจะดันเคลียร์ไว้ก่อนเพื่อให้เขาขึ้นบ้านได้ยากขึ้นสักนิดนึง
เฮ้ยแต่ว่าเลเน็ก
รอเวลาไหมรอให้ฟอร์จูนเกิดไหมค่อยตี
เนี่ยซินเทีย รอปะ
รอ
น่าจะรอ3 วิอ้าวไม่รอปะโถ
อ้าว
แค่3 วิเอง
ว่าผมว่า UI มันอาจจะนับช้าเมื่อกี้เขาอาจจะเกิดพอดี
เป็นไปได้
UI น่านับช้าแล้วฟอร์จูนอัพรองเท้ามาแล้วนะครับเป็นรองเท้าขาว tier 3
ไม่มีบัฟ
เอาไม่มี buff โอเคเอาชัดเจนเลยแสดงว่าแบบรีบตี
ครับ เราพยายามแบบ ช่วยเต็มที่แล้วนะ
ครับ
ว่าเอ้ยเราน่าจะรักเพื่อนเราเพื่อนแหละอะไรอย่างงี้อาจจะ UI ขึ้นนะไม่มี <laughs> ไม่ได้คุย
โอ้ได้คลิปลูมมาแล้วครับทางด้านของเวก้ามีเจาะเกราะชิ้นใหญ่ละ ผมกำลังสงสัยว่าสุดท้ายแล้วจะเอาอะไรนะชิ้นสุดท้าย
ครับผม
เพราะว่าจะไปเวทแรงกว่านี้อาจจะไม่ได้มีความหมายมากแล้วไหมผมว่าไปไอเทมป้องกันอาจจะดีกว่าพวกตัวของซันย่า
อ่าฮะ
หรือจริงๆอ่ะ ชิ้นเนี้ยมันไม่ได้สำคัญนะ GA เลยก็ได้ ออกเกาะตายเกิดอาจจะดีกว่าซันย่าด้วยซ้ำ
แต่ ผมรู้อันนึงอ่ะสำคัญแน่ๆคือไอ้น็อตอันนั้น
ไอ้นั้นไม่ขายดิ
ยัง
late game ละ
ถือไว้แบบ ด้วยความรัก
จริงๆแล้วพูดถึงเรื่องนี้ออนก็โล่อันนั้นเหมือนกันนะ
อ๋อ มีเคสด้วยมีเคส
เขารักโดราน
เขารักของเขา
เขารักโดรานไอเทมโดราน
นี่อ่ะพูดปุ๊บขายแม่งเลย <laughs>
พูดนัก
เอ
ขยันพูดกันจัง
อ นี่มาแล้วมาแล้ว item
ออก Hextech Alternator มาอันนี้น่าจะไปขึ้นตัวของ
เออ อืม
เป็น Shadow Flame เป็น item เจาะเวทชิ้นหนึ่ง
อ๋อ
อารมณ์คล้ายๆหน้ากากสมัยก่อน
โอ้โหเนี่ยมาถึงก็กดใช้แล้วด้วย
เวลาศัตรูเลือดต่ำกว่า 40% แล้ว skill ใส่อ่ะมันจะติดคี
โอ้
Shadow Flame แล้วก็ได้เจาะเวท15 หน่วยด้วย
เอ้ยจระเข้เองกลัวอะไรบ้างก็ได้แม่เดินขนาบข้างเขาให้เขาลง damage เล่นๆเลยอุ้ยแล้วโดนมาเหมือนกันตรงนี้ครับแล้วก็โดดมาหมุนครับโอ้โหหลับสองสยองกึ๋มแต่ว่าข้างหลังครับมา
อุ้ยหลับสอง เอา
skill ใส่ Bullet Time สวยๆเลยและรถไฟไปเที่ยวเดียวไม่มีขากลับครับแต่เหมือนจะกันป้อมได้ knock up มันก็จริงแต่ damage ด้านหลังมันไม่มีแล้วเคิร์ดตายตั้งแต่แรก
เคิร์ดนี่คือเมื่อกี้แฟดมาข้างหน้าด้วยครับอาจจะกดผิดกะจะกด burst ulti หรือเปล่า
นั่นดิ
พอตายแบบนี้ก็ไม่มี carry ตอนนี้เคลียร์ minion ไม่ทันแน่นอน
ครับผม
ไม่สามารถเคลียร์ minion Baron ได้ครับมีโอกาสจบเกมได้เลยตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าตัวของอิคารัสไม่พลาดตายซะก่อนตี minion หน่อยเพื่อนดูเลือดหน่อยดูเลือดหน่อยดูเลือดหน่อย
ตี นี่ inhibitor ก่อนนะครับ minion เพื่อนเหลือให้ตีหน่อยเอาละจะดันต่อแต่
เอาไปเอาล่าง
ไม่เอาครับเอาชัวร์ครับไม่ไปถึง Nexus ครับค่อยๆตะล่อมไปทีละเลน
ครับแต่ฟอร์จูนเดินอ้อมไกลเลยนะเล่น safe safe ก็แต่ว่าเดินไวอยู่แล้วด้วย strut หรือว่า skill 2นั่นเอง
ครับผม
อ่ะจบ
โอ้
ไม่ดัน
จบแล้วไม่มีอะไรแล้วหลังจากนี้
เห็นเขาเอาชัวร์เพราะว่ามังกรจะเกิดด้วยครับ35 วิกลับไป reset ออกของกันก่อนแล้วก็รอเอาโซดีกว่าโซมังกรดินด้วย จะได้ defensive มากขึ้น Infinity Edge มาแล้วจากมิสฟอร์จูนนะครับตัวของโอนิหรือว่าลิเลียได้Bloodletter Curse มาไอชิ้นใหม่สีแดงๆช่อง 3ของลิเลียเป็น
อ่ะฮะ
item เหมือน Black Cleaver เลย
อ่า
แต่เป็นของเวท
อ๋อเวท
คือเน้นลดเวทที่ศัตรูแทนที่จะเป็นเจาะเวทที่ตัวเราก็ทำให้วิกเตอร์เล่นง่ายขึ้นด้วย
อืม
แล้วก็เป็น item ที่ได้เลือดเขาจะ stack item เลือดหมดเลยมันเป็นสายลัมเบิลก่อนอย่างงี้ตอนนี้มันเป็นแบบเหมือนบิวของมันอะ
อ่าฮะ
ทุกชิ้นมันจะขึ้นจากหน้ากากเล็กหมด
แล้ว เฮ้ยสูตรสำเร็จหน้ากากโอเปร่าก่อนครึ่งอัน เดินมาเช็คครับโอ้โหโดนฉีดแล้วเลยโอ้แรงจริงครับเฮ้ยโอ้โหแล้ว
แรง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  สโลซี
สโลครับหนาๆ
อุ้ยหลับปะเนี่ย
เฮ้ยหลับไหมหลับไหมหลับเอาครับง่วงนอนไปหนึ่งครับโอ้โหและตัวสำคัญด้วยที่ง่วงนอนและ
หลับ
Bullet Time ต่อครับโอ้เคิร์สบอกว่าหันไปยิงไม่ได้เลยครับพี่ครับเดี๋ยวหลงเปาพยายามจะแก้ไขสถานการณ์แต่ว่าเคิร์สครับยังเดินหนีหัวตุกตุนครับและก็เป็นตัวของซินเทียที่มาถึงเคิร์สทันทีและติด stun combo เดียวหายครับน่าจะ
เคิร์ด โอ้โห
in the end ครับไอดอลซูเปอร์แมน แล้วเหลือเพียงแค่ซิมเบอร์แมนที่เป็นวัวเหงาครับยืนก็แล้วกับเขาอยู่ข้างๆ
โอ้ย
โอ้แล้วหมดแล้วครับเหลือเพียงแค่ตัวของเลโอคนเดียวครับและกำลังจะเดินขึ้นบ้านเพื่อจบครับ PG48 และโดนเผาจนตายและเก็บเอสก่อนจบเกมอย่างสวยงามนั่นน่าละ
ตาย
PG48
ทั้ง passive ทั้งหน้ากากเผาไป
เยี่ยม
ace จากเฟเกิลถึงแม้จะมีจังหวะเป๋ๆไปบ้างในช่วงต้นแต่ว่าพอมาถึงกลางเกมท้ายเกมครับความเก่าในเรื่องของการเดินเกมและความเก่าในจังหวะการ teamfight รวมถึง ulti จากโอนี้ สามารถเอาชัยชนะจาก SPG ไปได้เกมนี้ซินเทียเล่นดีมากเลเน็กตันตัวเนี้ย
ครับ
เป็นเลเน็กตันที่เล่นดีมากๆเลยอ่ะเพราะว่า เกมนี้เอาตรงๆนะจังหวะที่เปลี่ยนเกมที่สุดอะคือการที่เลเน็กดันล่างแล้วเดินอ้อมมาตัดกลางนั่นคือทำให้เกมชนะเลยอะ
โฟกัสดีจัด โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นคือโอ้โหชีวิตนี่ดราม่า เอฟริออสไม่เคยมีจุดยืนในสังคม